อัคนี
เอาเว้ยมีนวดเว้ยงานนี้
อ่าเงียบครับ เงียบครับ
โอ้ หายใจแล้ว
หนึ่งประตูต่อศูนย์
อ่า
คนแรกของหัวไผ่ยิงเพื่อเสมอ
ปากครับโต้โต้ปากครับ
อังคณา
เลิศ
เงียบครับ
ไม่เข้าจ้า
เฮ้ย
เสมอแล้วครับ
ไม่เข้าก็นะ
อ่า
ลูกนี้โอ้โห
คนที่สองของหมอนทองวิทยา
เฮ้ย อ่าเข้าครับแม่ลูกนี้เข้า
เข้า
ไหนครับ
อ่า คนที่สองของหมอนทองวิทยา
หายด้วยโอ้โห
เอาละครับ มาดูคนที่สองของหัวไผ่ ยิงเข้าเพื่อเสมอ
ดูลูกนี้ครับแม่
โอ้โห เสมอกันครับสองสอง มาดูคนที่สามนะครับ Thank you อ่ายิงเพื่อขึ้นนำครับ โอ้โห เอาละขึ้นนำเป็นสามต่อสอง
เกือบไปแล้ว
คนที่สามของหัวไผ่ ยิงเข้าเพื่อเสมอ ติ๊ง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  ติ๊ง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 
โอ้โหนี่เนี่ย
เงียบครับ
เต็มข้อแล้ววันนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสำหรับหัวไผ่ โอ้โห ยังไง ยังไง
อ่า
โอ้โห
นอนไม่หลับแน่นอนไม่หลับ
เต็มข้อ
เอาละคนที่สี่ของหมอนทองวิทยา
พูดเองเลย
อ่า
กลับบ้านแม่เลย โอ้ย
อยากยิงมากเลยอยาก อยาก
คนที่สี่ของหัวไข่
คนเดียวครับ
อ่าคนที่สี่ของหัวไข่ ต้องเข้าเท่านั้นนะครับ ต้องเข้าเท่านั้นไม่เข้าแพ้ ต้องเข้านะครับเพื่อลุ้น ต้องเข้าเพื่อลุ้นนะครับอ่า เอาแล้วผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู คนที่ห้าผู้รักษาประตู อ่า
มึงยิงไม่เข้าไปเป็นผู้รักษาประตูเลย
ยิงเข้าเพื่อชนะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีม สนุกสนุกมากครับค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณมากๆพี่น้องทุกคน อ่า กลางสนามครับกลางสนาม อ่า ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นครับพี่น้องอย่าเพิ่งเข้ามาใจเย็นๆครับ อ่าให้นักกีฬาอยู่กลางสนามก่อนพี่น้องใจเย็นๆนะแป๊บนึง อ่าใจเย็นรอแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคให้นักกีฬาเขาได้ทักทายกันก่อนนะได้ขออภัยซึ่งกันและกันก่อนใจเย็นๆจ้า อ่า อ่าครับ ช้าๆนะครับทีละคนทีละคนนะจ๊ะไม่รีบไม่ร้อนนะครับอ่าเราต้อง safety นักกีฬาด้วยนะครับ นะครับใจเย็นๆนะ อ่าทักทายเขาได้ครับไปถ่ายรูปได้อนุญาต เอาละทีละคนนะอย่าเบียดกันนะค่อยๆเข้าทีละคนครับทีละคนนะ ทีละคนนะ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบได้ถ่ายรูปทุกคนครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบทีละคนทีละคน